ขออนุญาตปักหมุดแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง แม่ลูกเอาถือไว้ลูก โอ้โอ้โอ้มาแล้วมาแล้วแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง ถือไว้ถือไลฟ์สดเพจไว้ดีๆเพจไปนะ
พี่นนท์มีข้าวไหมคะ
เยอะแยะเลยลูกมีทั้งข้าวสารแล้วก็ข้าวสุกจะกินข้าวแบบไหนดีครับ
เอาข้าวสารได้ไหม
ข้าวสาร
อีหลีพ่อม
เอาไป
แม่ประโยชน์
เอาไปเสกใส่กันดิ เพิ่นว่าสุขอยู่ในเมืองฟ้านะมีแต่แดดกับฝนพี่น้องสุขอยู่ในเมืองคนกี่เราแล้วก็ฟ้อนสาดหน้าบ่มีความมวลความซื่นคือสาดนี้ครับมีแต่ลมๆแรงๆมีแต่อีแหงอีกาบินเซินใส่กัน สวัสดีตอนบ่ายครับแดดลมลมตกมื้อนี้ลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงเต็มโชว์นะครับใจเกินร้อยปะทะอรดีแบนด์เต็มวงครับ ไล่สดในกลุ่มปิด EP ที่ 12 นะครับเฮาซีไลอีหลีอีล้อนั่นวันที่ 31 เด้อพี่น้องที่ปราจีนบุรีนะครับ รับเชิญซอแอนอรดีนะครับ แต่มื้อนี้บอนนไลแถมให้สกอนนะครับ แถมขอบบุญ ขอบบุญขอบคุณพีขอบคุณน้องที่ซื้อบัตรเข้าไปอยู่ในกลุ่มปิดหรือเหมาเหมาๆแล้วนะครับสำหรับเดือนมกราคมนะครับบอนนไลสดแถมให้ในกลุ่มปิด EP ที่ 12 นะครับ พี่น้องยังบ่ทันได้ซื้อบัตรจิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจนะครับ 121 บาทบ่น้อยบ่หลายบ่ตายหาไม่เพิ่นว่า มื้อนี้สนามอบต.เตาปูนอำเภอแก่งคอยสระบุรีเบิงฟรีตลอดสอดแจ้งเลิกตี 4ก็ถือว่าแจ้งนะครับเล่น2 ทุ่มนะครับ มวนซืนโฮเซลตั้งแต่2 ทุ่มนะครับมองทั้งหนานี่ ทั้งคณะเจ้าภาพเพิ่นกะ เว้นไว้ให้พี่น้องได้ปูสาดนั่งฟังลงฟังล่ำกันนะครับมื้อแลงมาครับแม่น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกหม่องจอดรถบ่อึดบ่อยาก นะครับ ห้องน้ำก็หลากหลายนะครับที่สนามอบต.เตาปูนนะครับงานบุญแจกเข่าหาผู้ลมเสียหายผู้ตายเสียจากผู้ไปทั้งหน้าผู้มาทั้งหลังครับ ตอนนี้ระบบพร้อมทุกอย่างแล้วนะครับพร้อมที่จะทำการแสดงแล้ว นะครับ มีโต๊ะจีนพร้อมผู้ใดมีซองขาวมานั่งเด้อพี่น้อง มีโต๊ะจีนให้เลยนั่งพร้อมหรือวันนั้นสิพายางเบิ่งบรรยากาศแดดก็ฮ้อนพร้อม อยู่ห่างจากตัวอำเภอแก่งคอยสระบุรีมาประมาณ14 กิโลนี่ครับพี่น้อง บ่ไกลบ่ไกลดอกเมื่อวานนี่หมอลำมาจากเมืองอุดร600กว่าโลก็ยังว่าบ่ไกลบ่นนมาฮอดเที่ยงคืนพอดีโอ้จากแม่นหมอ ใส่อ่อนใส่แก่พันใส่กันเบิด หาหลบแดดก่อน เป็นงานบุญแจกเข่า นะครับบุญแจกเข่าหรือบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับ เบิงฟรีเด้อแม่มืออื่นอยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับเดี๋ยวบนนเบิงคิวให้ก่อนว่าปราจีนบุรีอยู่หม่องใด หม่องมีหม่องหลบแดด ยานผิวเสียโอ้ยเวทีก็แล้วแล้วบนนหาหม่องหลบแดดก่อน แดดมันร้อน อันนี้มาแล้วนะครับ พร้อมแล้วพี่พร้อมแล้วน้องพร้อมแล้วอีแม่อย่าลืมมายามกันเพื่อนว่าบุญคอดบุญเกี้ยวได้เลี้ยวมาหากันวันนี้สนามอบต.เตาปูนแก่งคอยสระบุรีนะครับ ใจเกินร้อยปะทะอรดีแบนเต็มวงครับ บรรนุนเบิงคิ้วให้ ยังบ่ทันได้ซื้อบัตรนะครับจิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจนะครับวันนี้ไลฟ์สดแถมในกลุ่มปิด EP ที่12ไลฟ์สดผ่านทางโทรศัพท์เด้อแม่นะครับไล่แถมให้นะครับ สำหรับผู้เหมาแล้วก็เบิ่งได้เลยนะครับสำหรับผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรก็จิ้มไปที่ลิงก์นะครับช่วงที่บ่นนไลฟ์สดนี่ระบบมันสิล่มแท้เพราะว่า แฟนคลับก็หลายทั้งกรุงเทพก็มาหลายนะครับฉะนั้นก็คือซื้อตั้งแต่ตอนที่บนนไลฟ์สดเลยแล้วบนนจะดึงเข้ากลุ่มนะครับ ช่วงบนนไลฟ์สดนี่มันสิยากจกตากันนี่แม่ พรุ่งนี้อยู่ที่งานประจำปีวัดไพบูลย์ศรัทธาธรรม ตำบลวัดเกาะ อำเภอวังตาล จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ 23 22 หยุดครับ 23 อยู่ที่อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว วัดช่องกลุ่มครับ แล้วก็อยู่โคราช 3 มื้อเลยพี่น้อง สวัสดีแม่บุษบาครับ วัดเกาะแดงว่าซั่น มื้ออื่นเนาะ อยู่วัดเกาะแดง งานบุญประจำปี มื้ออื่นเก็บบัตรครับ ซื้อบัตรตอนนี้นะครับ แล้วก็จิ้มไปที่ลิงก์เลยนะครับ ลิงก์ที่บ่าวนนท์ปักหมุดนะครับ ลิงก์ที่ปักหมุดไว้นะครับ ทางด่วนที่สุดคือส่งสลิปไปที่หลังเพจครัวนะครับ อันนี้ผู้ใดส่งสติกเกอร์มานะครับ ส่งสลิปนะครับ นี่แม่ส่งอันหยังมานี่ บ่นนท์จังสิได้ดึงเข้ากลุ่ม ส่งสลิปนะครับ 121 บาทแม่ สวัสดีครับ
เจริญค่ะลูก หนูมากับทีมงานเหรอ หรือเป็นแฟน
เป็นแอดมินเพจ
ป๊าด มาตะเวนแท้
มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแม่
เหรอ นอนไหนกันน่ะ
นอนอยู่กลางสนามนี่เลย
เหรอ เล่นถึงกี่โมง
ตี 4 ครับ
ทำไมไม่เช้าไปเลย 6 โมงไปเลยล่ะลูก
ก็เล่นเร็ว วันนี้เล่นเร็ว 2 ทุ่ม สวัสดีแม่นิ่มนวลครับ หมอลำใจเกินร้อยเดินทางมากับบริษัทโอสถสภานะครับ เครื่องดื่ม M150 บ่มีลิมิต ชีวิตเกินร้อยครับ ผลิตภัณฑ์ซิต้า ผลิตภัณฑ์บอสแคร์ บริษัทเฮลลี่ดีไลท์ สื่อโฆษณา ประชาสัมพันธ์กิจกรรมการตลาดทั่วประเทศครับ อยากได้ลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยไปสมโภชประดับเกียรติในงานกับบุญน้อย บุญใหญ่ บุญไก่ บุญกา บุญฉลองศาลา หัวหน้ากะยังคงรับงานราคาเก่าครับ 0948194135 เด้อ เจ้าภาพเก่า เจ้าภาพใหม่ อีพ่ออีแม่ คณะกรรมการหมู่บ้าน ครูบาอาจารย์ อย่าลืมยกมือเอาลูกเอาหลาน ไปตุ้มไปโฮม ไปม่วนซื่นโฮเซล ไปเอาบุญนำแน่ น้ำมันจะแพง ค่าแรงจะสูง หัวหน้าบอยรับงานราคาเก่าครับ ว่าคิวงานว่างปี 2570 นะครับ โทรสอบถามคิวงานการแสดงได้ที่ผู้จัดการนิว หรือพี่นิวแอดมินนะครับ 0948194135 มื้อนี้ม่วนซื่นโฮเซลตั้งแต่ 2 ทุ่มครับแม่ ใจเกินร้อยปะทะอรดีแบนด์เต็มวงนะครับ งานบุญแจกข้าวเบิ่งฟรีสอดแจ้ง ตี 4 นะครับ ก็ถือว่าสอดแจ้งนะครับ ตี 4 นี่แจ้งแล้ว อีสานบ้านเฮาก็ลุกนึ่งข้าวแล้ว มาม่วนซื่นโฮแซวครับ ซึ่งปีนี้ลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นครับ หมอลำศิลปะวัฒนธรรม หมอลำร่วมสมัย เสนอนิทานในท้องเรื่อง พระอภัยมณีเป่าปี่ มื้อแลงผู้ใดสิเป่าปี่ ให้ก็ให้แม่มาเบิ่ง สิปัญหาซาบันลือก็อย่าไปเชื่อเพิ่น ถ้ายังบ่เห็นกับสายหูสายตานะครับ เป็นหยังคิวงานลูกหลานถึงว่างปี 2570 นะครับ มาเบิ่งผลงานการแสดงมื้อแลงเต็มวงเต็มโชว์นะครับ เต็มระบบนะครับ เต็มวงเต็มโชว์เลยมื้อแลง พรึบพรับพรึบพรับ คือแมงทับบินเซินใส่กันแท้กับทีมงานหมอลำใจเกินร้อย 300 กว่าชีวิตนะครับ